ครับหนึ่งสองสาม อ่ะเอาไป
สวัสดีครับผมนำไทยเพชรนมกี่ครับ
ไฟนี้ซ้อมมากี่วันครับ
ตอนนี้สามอาทิตย์ครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ให้เพชรนมกี่ครับ
อยู่ที่จังหวัด
บุรีรัมย์ครับ
มีใครเป็นคู่ป้องคู่ซ้อมมาอยู่นั่น
ค่ายเงินครับ แล้วน้องๆในค่าย
พวกในค่ายช่วยๆกันเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ครับ อายุยี่สิบสี่ครับ
เราสูงเท่าไหร่
ประมาณร้อยหกสิบเจ็ดครับ
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
แล้วก็ห้าเก้าถึงหกสิบประมาณ
เราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
มาเดินได้ได้
อ่าวันนี้เราเจอโนบิตะ
ครับ
เคยเจอมา
ครับ
ไฟหนึ่งเลยใช่ไหมล่าสุดเลยป่ะ
ครับ ล่าสุด
วันนั้นต่อยกันที่
ต่อยที่มหาสารคามครับ
อ๋อต่อยที่มหาสารคามเหรอเป็นไงผล
ครับ ชนะมา
ชนะคะแนนมาวันนั้นชั่งต่อยหรือปล่อยต่อย
ช่างครับ
ชั่งต่อยวันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
ร้อย ร้อยยี่สิบสี่ครับ
ร้อยยี่สิบสี่วันนี้ก็มาต่อยที่เวทร้อยยี่สิบสอง
ครับ
ถ้าเกิดเช้านี้เข้าชั่งน้ำหนักที่ว่ามาเกินหรือมาขาด
ก็น่าจะพอดีขาดขาดนิดหน่อย
อืมก็คือแบบมาสบายๆจริงๆเวทนี้มันใหญ่ไปไหมหรือว่าไง
ครับ ก็ประมาณนี้พอดีครับ
อืมเราก็ต่อยเวทนี้อยู่แล้วอ๋อก็คือเลยมาสบายๆเนาะร่างกายอย่างนี้ตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์ละ
ใช่ครับ ครับ ก็ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว
เต็มร้อยนะสมบูรณ์แข็งแรงเรื่องวันนี้พร้อมมาเอาชัยนะ
ครับ ใช่
ย้ำเขาอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
ไฟนี้เราคุมคุมมาประมาณกี่กิโล
ก็ประมาณประมาณสี่โลครับ
สี่โลได้
ใช่
เราต่อยมวยมารวมทั้งหมดตอนนี้เท่าไหร่ละประมาณ
ก็ประมาณร้อยร้อยครับ
หลักร้อยบวกนะอ่าเราคนจังหวัด
บุรีรัมย์ครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อย
ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมเต็มที่แน่นอนครับวันนี้
ไป เต็มที่นะวันนี้ช่องสองเอ่อช่องทูด้วยคู่ที่สองนะโอเคขอให้โชคดีครับครับผมโอเค
ครับ โทรไปดูครับ
เอาละครับมาดูคู่ที่สองในรายการนี่ครับมวยมันสนั่นเมืองเอ้าสวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แนะนำตัวทางบ้านนะครับ
สวัสดีครับผมโนบิตะแบงค์รูทหนึ่งหกแปดครับหรือว่าโนบิตะบ้านทุ่งเขาหลวงครับ
วัน อ่ะวันนี้เจอกับนำไทยนะ
นำไทยครับ
เคยชกกันไหม
เคยชกกันแล้วครับ
กี่ครั้ง
หนึ่งครั้งครับที่สารคามผมแพ้คะแนนมาครับ
เป็นไง เป็นไง แพ้คะแนนวันนี้พิกัดเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบสองครึ่งครับ
อ่ะที่ที่ต่างจังหวัดพิกัดเท่าไหร่
ประมาณร้อยยี่สิบสี่ครับ
ร้อยยี่สิบสี่เมื่อเช้ามาเหยียบตาชั่งเป็นไงบ้าง
ผ่านสบายครับพอดีครับพี่ครับ
ผ่านเวท เวทนี้เคยชกยัง
ยังไม่เคยครับครั้งแรกครับปกติต่อยอยู่ร้อยสิบสามถึงร้อยสิบห้า
ปกติปกติชก โอ้ยนี่มันกระโดดขึ้นลิฟต์เข้ามาเลยนี่
ใหญ่ครับ
มันใหญ่ไปไหม
ใหญ่ไปครับที่ผมปล่อยมาชิงแชมป์ภาคอีสานเนี่ยครับตอนนั้น
คือน้ำหนักใหญ่แล้วคู่ต่อสู้ก็ใหญ่อยู่แล้ว
ครับ
อ่ะเราเป็นมวยประเภทไหน
มวยต่อยขา
เตะขาต่อยหมัดคู่ต่อสู้อะ
เตะขาต่อยหมัด มวย
นำไทยเป็นไง
มวย ก็มวยฝีมือ
ฝีมือ
ทรงเดียวกันนะครับ
เหรอเขาสูงกว่ายาวกว่านะเราสูงเท่าไหร่
สูงร้อยหกสิบครับ
น้ำหนักปล่อยๆของเรา
ห้าสิบเจ็ดครึ่งห้าสิบแปดครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่
ยี่สิบเจ็ดแล้วครับ
ล่าสุดชกกับใครวะ
ชกกับนำไทยครับล่าสุดแพ้คะแนนครับ
เป็นไงแพ้มาแล้วก่อนหน้านั้นครั้งหนึ่ง
ชกกับสายตรวจวินอุบลครับแล้วก็ชกชกอยู่
ที่ไหน
ร้อยเอ็ดครับ
รังสิตมากี่ไฟต์
ตั้งสิทธิ์มานี่ครั้งที่สี่ครับ
ครั้งที่สี่นะชินแล้วนะ
ครับ
อ่ะวันนี้วางพงวางแผนยังไงเขามีอะไรน่ากลัวบ้างวันนี้
วันนี้ก็เขามีศอกครับผมก็มาป้องกันศอกอย่างดีครับ
จะโดนไหมวันนี้ศอก
ไม่โดนครับ
ไม่โดนนะอันนี้อะไรโดนใครศอกมาเนี่ย
ครับ นำไทยครับ
นำไทยใช่ไหมฝากรอยแผลเป็นไว้นะวันนี้เอาคืนไหม
ครับ เอาคืนนะครับ
เอาคืนนะเอาลูกหลานจังหวัด
ครับอยู่กาญจนบุรีครับ
อ่ะบอกคนเมืองกาญเชียร์กันหน่อยวันนี้แฟนคลับ
สวัสดีครับฝาก คนเมืองกาญจนบุรีเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วชาวร้อยเอ็ดครับ จะทำให้เต็มที่ครับชัยชนะไปฝากครับขอบคุณครับ
โอเค ขอบคุณมากขอให้โชคดีน้องชายโอ้